สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเชอรี่ไลฟ์สล็อตเหมือนเดิม วันนี้เชอจะพาทุกคนมาเล่นเกม Mahjong Ways 2นะคะ เชอจะเล่น bet 50 กันแล้วกันขอ auto ก่อนนะคะ ทุกคน 50 รอบ มาเริ่มเล่นเกมกันเลยกว่า วันนี้เอาทุนมา 4,000 บาทนะคะทุกคน วันนี้จะไหลดีไหมมาดูซิ เอ้ย ไหลดีอยู่นะ สวย โอ้โห ยังไหลอยู่ อุ้ย อุ้ย เปิดหัวมาก็ดีเลยอ่ะ ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ โอ้โห สวย โอ้โห ยังไหลอยู่ ก็ยังมาดีอยู่ ไม่จ่าย เอ้า เข้าฟรี ไหลเข้าฟรีหน่อยก็ไม่ได้ อุ้ย อุ้ย ยังจ่ายอยู่ทุกคน โอ้โห สวย โอ้โห อุ้ย มาดีอะครับ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย มาจองมาดีนะช่วงเนี้ย เชื่อว่านะ มาว่ะ มาว่ะ เออ ไม่ไหลละ ฮัลโหล เฮ้ย สวย ย้ำเบ็ด โอ้โห มาดีอะทุกคน ไหลสวยมากอะดูดิ โอ้โห หูย มาดีนะวะ เนี่ย อุ้ย มันไหลตลอดอะไหลดีมากอะทุกคน ดูดิ ดูดิ โอ้โห มีแววมาว่ะทุกคน โอ้โห นี่แค่เบ็ด50นะ เอ้ย เข้าฟรีหน่อยดีเล่า โอ้โห โอ้โห เบิ่ม เหยียบแบด จ้องอย่าง โอ้โห น้องวาย บึ้ม สวย โอ้ย ทุกคน เฮ้ย มันไหลดีจังวะ เฮ้ย มารอบนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ มาจังเว ดูดิ ดูดิ ดูมันไหลดิ โอ้โห ดูสิ โอ้โห โอ้โห ดูไหลดิ โอ้โห ไหลดีเถอะวะ มาเพิ่มเบ็ด100หน่อยแล้วกันทุกคน มา เชอขอขยับเบ็ดมานิดนึงแล้วกันนะ อยากรู้ว่ามันยังจะจ่ายแบบว่าไหลดีเหมือนเบ็ด50ไหม อุ้ยทุกคน ไหลเว้ย มาว่ะ เดี๋ยวเชอจะขอดันเบ็ดเพิ่มไปทีละนิด ทีละนิด ทีละนิดละกันนะจ๊ะ โอ้ยทุกคนมันยังไหลอยู่อ่ะโอ้โหดูดิ มาว่ะทุกคนอุ้ย โอ้โห มาเบ็ด250หน่อยละกันดูซิจะเป็นยังไง ยังจะไหลยังจะจ่ายอยู่ไหม หมาว่ะมันด่าใครวะ <laughs> อ๋อมันไม่ได้ด่าเราใช่ไหมอุ้ยเข้าฟรีเฉยทุกคนเข้าฟรีเบ็ด250นะคะนานๆ เอ้ย มาว่ะ อุ้ย ยูฮูยูฮูอุ้ยมาว่ะอุ้ย บึม โอ้ย เฮ้ยมาจองมาดีอะทุกคน โอ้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 อะไรวะอะไรวะ เฮ้ย โอ้ยยังไหลอยู่อุ้ยดูดิดูดิทุกคนบึ้มโอ้ย อุ้ย สวยจัด โอ้ยเขาวีเบ็ด250นะคะนอน มาว่ะมาว่ะ อู้หูหูอุ้ยยังไหลอยู่เว้ยปุ๊บบับโอ้ยสวย มาว่ะโอ้ยสวยดีครับ โอ้โห อุ้ยไม่ทำให้ผิดหวังอีกแล้วครับผม น้องจองน้องจองโอ้ยสวยดีอุ้ยสวยปุ๊บบับ ยูฮูยูฮูมาดีว่ะทุกคน โอ้โหแตกไปดีครับ โอ้โหยูฮูยูฮูฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย มาดีว่ะทุกคน โอ้ยแตกเฉยว่ะ เบ็ด250นะจ๊ะเข้าฟรีโอ้ยแตกเฉย โอเคทุกคนเชอไม่ดันต่อแล้วนะวันนี้ก็เอาแค่นี้ละกันถือว่า บวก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 เลยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เชอด้วยนะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะบ๊ายบายไปละค่ะ